สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงสอนครับผม ตลอดจนทุกท่านเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลุงสอนบ่ได้ไปไสครับผม อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าครับผมอยู่สวนทุ่งนาอินทผลัม หลังจาก เดินทางมาจากกลับมาจากระยองเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มีลูกค้าครับ เพิ่นได้มาชมสวนน้ำครับผม ได้มารับอินทผลัมที่เพิ่นสั่งจองไว้ล่วงหน้า เมื่อสองเดือนที่แล้วครับ เดี๋ยวลุงสอนจะพาไปทักทายเพิ่นครับผม ตามลุงสอนมาเลยครับ เห็นบ่ครับลูกค้าเพิ่น นั่งถ่ายอยู่พี่ครับผม เอฟ ซี เห็นเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าลูกค้าเดินทางมาจากไสนอครับนี่เนาะ
มาตั้งแต่บันแจงย่างตำบลนาเรื่องค่ะ มาแต่เขตนาเยียค่ะ
อ๋อเพิ่นมาจากอ่า ตำบลแก้งย่าง อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ อ่าเป็นจังไดเนาะครับคือมาจากสวนนี่ได้จังไดครับผม
อ๋อ เบิ่งใน YouTube ค่ะเห็นใน YouTube ก็สนใจก็เลยติดตามมานะคะ อยากมาส้มสวนอยากมาเห็นสวนเพิ่นค่ะ
อ๋อครับผมลูกค้าเพิ่นบอกว่าติดตามเห็นทาง YouTube เนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยติดตาม
จ้ะ
แล้วก็มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาเบิ่งสวนน้ำครับผม เพิ่นก็ได้มารับ อินทผลัมน้ำครับเพิ่นสั่งจองไว้หนึ่งทลายครับเมื่อสองเดือนที่แล้วครับผม อ่าเมื่อลูกค้ามา ถึงสวนแล้วมีหยังอยากจะแนะนำ ฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาบ่ครับ
อันไผอยากส้มสวนอยากเข้ามาเบิงมาอันติดตามกลับมาได้เด้อค่ะอืมสวนเพิ่นก็อยู่บ้านเรื่องบากอยู่ ตำบลนาโพค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่ล่ะค่ะอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เฮาส้มมาเบิงได้เด้อค่ะ ฝากติดตามฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ
ครับผมสวนก็อยู่บ้านเลิงบากเลยนะครับตำบลนาโพอำเภอพิบูลครับผมจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ ฝากติดตามน้ำเลยนะครับเด้อ สวนทุ่งนาอินทผลัมครับ หรือติดตามอีกช่องทางหนึ่งคือทาง เฟซบุ๊ก ครับผม เฟซบุ๊ก ลุงสอนคนนอนนาหาอยู่หากิน หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ ใน YouTube ครับผม ช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ไปะเดี๋ยวผมจะพาไปเอา อินทผลัมครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวไปตัดให้ลูกค้าเพิ่นก่อนครับ มาเบิ่งกันครับว่าลูกใหญ่ซ้ำไหนครับที่เพิ่น สั่งจองไว้แต่สองเดือนที่แล้วครับ ตั้งแต่ลูกยังเขียวๆอยู่ ตอนนี้ก็ลูกสุกเหลืองครับ
มาติดตามได้เด้อค่ะ
เอาขอลูกค้าเข้าไปตรงใกล้ๆด้วยครับเนาะเดี๋ยวลุงสอนจะ ตัดให้ครับผม ลูกใหญ่ครับ
ใหญ่สมกับเป็นเบื้องในอันนั้นเลยค่ะ เป็นน่าสนใจแห้งเด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดสนใจกับ มาเบิงมาส้มได้เด้อค่ะ สวนเพิ่นก็อยู่เรื่องบากนี่ล่ะจ้า สวนลุงสอนนอนก้นนอนหน้าค่ะ
อ่ะบัดนี้ลุงสอนจะ ทำการตัดให้เพื่อนเด้อครับเด้อ ขออนุญาตครับผม เดี๋ยวตัดอินทผลัมให้ลูกค้าเขาก่อนครับ ทักทาย เอฟ ซี ครับผมเห็นลุงสอนนี่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ลุงสอนจะตัด อินทผลัมให้ลูกค้าครับ ก่อนอื่นลุงสอนต้องขอเอา กระดาษห่อเพิ่นลงก่อนเนาะครับเนาะเพื่อบ่ให้ลูกเพิ่นรุดร่วงครับ มื้อนี้ลุงสอนหากรรไกรบ่พอครับ บ่เห็นกรรไกร จักว่าเอาไปซ่อนไม่มองได้หากันจังไดก็บ่เห็น ต้องขออนุญาตนะครับเนาะขอโทษขออภัยได้หลายครับผมเพราะว่าต้องใส่เลื่อยครับอาจจะบ่สุภาพปานใดก็บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวจังเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวลุงสอนจะ ใส่เลื่อยนี่แหละครับเลื่อยเลื่อยได้ไหมเฮานี่แหละครับตัดให้เพิ่นครับ เอาลูกค้าจงประคองไปเด้อครับเด้อ อ้าวตัดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าเพิ่นสั่งเอาเองเลยครับผม เอาให้ถือใจเพิ่นเลย ตามไปเบิ่งเลยครับว่าเพิ่นสั่งจะได้จักกิโลครับ เบิ่งครับพี่น้อง ทลายนี่อยู่บ่ถึงหาครับสี่โลนิดๆ
สี่โลสี่สี่โลห้า
สี่โลห้า สี่โลสามสี่โลสี่นี่แหละครับผม อ่าคลิปนี้ก็ ขอฝากเลยเด้อครับเด้อ ฝากช่อง YouTube นำเนี่ยครับผมช่องเป็นช่องใหม่ของลุงสอนครับผม ช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ครับ เป็นช่องใหม่ ฝากติดตามนำเนี่ยครับผม บนทาง ช่อง YouTube Facebook ก็จะเป็นลุงสอนคนนอนนา หาอยู่หากินครับผม อ่าคลิปนี้ ผมลุงสอน และลูกค้าก็ขอลา เอฟ ซี ซะก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โปรดติดตามกันในเด้อครับเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ